And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ ช่วงนี้ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไง เราต้องมาดู บี ซี แอล ทีมชาตินะครับ เริ่มต้นกันสักพักใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วสำหรับฟูลทีมชาติซีซั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับ สายบนยังแข่งไม่ถึงนะครับ มาดูสายล่างกันก่อนนะครับผมฝรั่งเศสเจอกันเองครับ คุณจอมพบกับคุณมิวใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมจอมจากคลับ พี เอส พี เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมมิวลอยจากคลับมังกี้ดีเจอกันครับ
ผลงานใน บี ซี แอล นะครับ คุณจอม บี ซี แอล Ranking อันดับที่ หนึ่ง แชมป์ สิบหก สมัยนะครับ คุณมิวเนี่ย ล่าสุดเพิ่งจะเข้าชิงชนะเลิศนีวีฟรีสไตล์ไป แต่ก็ได้รองแชมป์นะครับ ผมก็ต้องการแชมป์แรกนะครับ มาดู line up กันก่อนนะครับ ฝั่งฝรั่งเศสของคุณจอมนะครับ สี่ สอง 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 long ball counter ประตูเป็นไมค์เมยองครับ คู่เซนเตอร์ ยาโยอุปาเมกาโน กับลาเฟวารานครับ แบ็กซ้ายเดโดคามาวิงกา แบ็กขวาเบงจาแมงปาวาครับ มิดฟิลด์ตัวรับออแรงเชอร์เมนี่ ตัวกลางเอ็งโกโลกองเต้นะครับ ตัวรุกสองคนนะครับ ทางซ้ายไมเคิลโอลิเซ่ ทางขวาคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ คู่หน้าเป็นมาคุสตูรามกับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ส่วนฝั่งฝรั่งเศสของคุณมิวนะครับ สี่ สอง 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 Quick Counter ประตูเป็นบิสซองบ้า คู่เซนเตอร์ วิลเลียมซาลิบากับเออซุงกุนเด้นะครับ แบ็กซ้าย ลูกาดีนครับ แบ็กขวา เบนจาแมงปาวา มิดฟิลด์ตัวรับเอ็นโกโลกองเต้กับออเรอังชูอาเมนี่นะฮะ ตัวรุกเป็นมุสตาเดบี้กับอองตวนกิสมันครับลองดาโคโรโมนี่ครับ ยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้โชว์ไทม์ล่าสุดนะครับผมสามารถเลือกนักเตะคนไหนก็ได้ในเกมนะครับมาติดทีมชาติเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเดเดียดิชองเดเองเลยนะครับผมเลือกนักเตะคนไหนก็ได้มาติดทีมชาติแต่ต้องเป็นนักเตะที่ยังไม่แขวนสตั๊ดยังไม่เลิกเล่นนะครับจะ
Saludos para todos, doctor García.
เอาตำนานเทียรี่ออง
Hoy tenemos un día verdaderamente...
ลีเนี่ยมาไม่ได้นะ
Me quiero morir de la emoción.
ถึงแม้ในเกมมีก็ตามนะครับถ้ามีนะถ้า
Me recuerda aquellas tardes de enero en Toluca.
มี เอาละครับ เกมเริ่มครับฝั่งของคุณจอมเคียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมา
Bueno, la preparación previa al partido ha sido fantástica.
กับชุดเสื้อ น้ำเงินนะครับส่วนคุณมิวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อขาวนะฝรั่งเศสด้วยกันทั้งคู่นะครับผมนี่เป็นคลิปแรกของซีซั่น
Ahora el problema es que el encuentro siga por ese mismo camino. Ah, por cierto, ya empezamos, doctor.
full ทีมชาติเลยนะครับสามารถใช้ทีมชาติไหนก็ได้ที่มีในเกมนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะไม่ใช่ซีซั่น full ยูโรนะครับว่าฝรั่งเศสก็มาเจอกันนะครับผมเดบี้ครับไหลช่องนี้ครับคุณมิวไม่ได้เปเป้วิ่งลูกหน้าไปแล้ว
Francia contra Francia. Pase filtrado. Upamecano es quien despeja.
โดนอุปาเมกาโน่ครับเคลียร์ออกมาครับ
Qué rapidez para arrebatarle el esférico.
แต่ทำเกม บุกขึ้นมาครับคุณจอม เอ็นกุนคูให้มาที่ตุลามครับข้าง
Consigue el pase.
ในบัปเป้ขอแล้วครับ
Qué bien la paró.
ตุลามจะให้เป้ข้างในโดนดักซะก่อนครับแล้ว
Y consigue liberarse con un regate.
เคลียร์ออกมาข้างหน้า
Despeja apenas con las uñas.
มีใครหรือไม่ดักคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคุณจอมปาวา
Sirve un buen pase.
ยัดไปที่ตุลามหมุนสวยแล้วจะให้ที่โอลิเซ่ครับติด
Y se aseguró de que no pasara.
ปาวาฝั่งนู้นครับได้ส่วนขึ้นมาบ้าง ครับคุณมิวกิสมัน
Convendría ser más rápidos al ir hacia adelante.
ให้มาที่เดียบี้เดียบี้ไหลมาตามช่องไม่ถึงจะ
Busca a su delantero.
ได้ออกตัวเลยครับบัปเป้โชว์ไทม์ถือว่าแพ็คนี้ของโชว์ไทม์เป้โชว์ไทม์นี่คือมาได้จังหวะพอดีเลยนะครับคุณมิวตามล่ามาใช้เลยนะครับก็ดีนะโอ้โหล้มตัวกวาดลูก
Va a toda velocidad.
นี้ครับ
Saque desde la banda.
แต่บอลฉลับปาวาออกนะครับเป็นลูกทุ่มของฝั่งคุณมิวครับย้อนมาครับกองเต้ ตวัด ต่อทันทีติดโอลิเซ่
Y esa es una forma de hacer enojar a sus compañeros.
ครับ จ่ายยาวๆมาเลียดๆสวยๆครับตุลามให้เอ็นคุณครูเบิ้ลจังหวะเดียวมาครับบัป
Mbappé.
เป้โยกให้ที่กองเต้กองเต้ไปเองไม่ไปดีกว่าครับให้น้องดีกว่าอืมแทง
Esta es la buena. Mbappé. Pasa al hueco.
ล้ำหน้าครับ
No, el banderín está levantado, me
เอ็นคุณครู แต่กองเต้นะครับผมจะแหวกไปเอง สองสาม คนนะเเลือกย้อนมาที่เอ็มบัปเป้เบิ้ลต่อก็ล้ำหน้านะครับ คุณจอมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมคือหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปการแข่งขันฝีไม้ลายมือของเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคุณมิวนี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับพักหลังนี่ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับซีซั่นล่าสุดนิวีฟรีสไตล์ก็แค่เข้าไปชิงชนะเลิศด้วยนะครับแต่ว่าได้รองแชมป์ไปนะครับซีซั่นนี้เข้ามารอบรองอีกแล้วนะครับ ฟอร์มนี่สำคัญนะครับประวัติศาสตร์มีไว้จดจำแต่ว่าฟอร์มปัจจุบันนี่คือสำคัญกว่าใช่ไหมอ้าวเบิร์ดมาทางซ้ายครับลูกาดินกูกาดินเปิดเข้าไป จะก้มตัวมงนะครับบัปเป้ไม่ได้ยังเก็บได้อยู่ครับเชอร์มินี่ เมนี่ให้ที่เอ็นกอนโก้ <laughs> ใครว่าเอ็นกอนโก้ <laughs> เอ็นโกโก้กองเต้เป็นเอ็นกอนโก้เฉย จังหวะคุณจอมจะได้สวนครับออกทางซ้ายครับคามาวิงก้าช้าไปหน่อยครับกิสมัน ดักมาได้แล้วโดนดักคืนครับวาราน วารานจ่ายไม่ดีครับฉลับก็จะเอาแก้ไขมาเอ้าโดนล้วงจากด้านหลังครับไม่ฟาวเลยครับโอริเซ่ให้ที่บัปเป้ครับบัปเป้มีกุนเด้ให้ที่เอ็นกุนคูเอ็นกุนคูม้วนมาม้วนมาม้วนซ้ายม้วนขวาแล้วไหลช่องนี้ครับกองเต้ นี่แหละครับความหมายของผมเมื่อกี้ที่พูดไงเอ็นคุณคูกับกองเต้ครับเป็นเอ็นกองโก้เลย เอ็นโกโลกองเต้ครับ เติมขึ้นมา กลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งดูดูดูโยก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 โอ้ยต้องชมคุณจ่ายเลยครับเอ็นคุณคูอะแหมบอลติดเท้าเลยนะกองเต้ฝั่งของคุณมิวก็ตามอยู่นะครับนั่น จะตามดึงเสื้อ เอ็นคุณครูอยู่นะครับ <laughs> จะบอกเอ็นกองโก้อีกแล้ว ตัวเล็กจี๊ดจะเติมขึ้นมายิงนะเป็นตัวรับที่ขึ้นมาเปิดประตูแรกให้กับคุณจอมนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุณครูครับจ่ายให้กับเอ็นโกโลกองเต้รวมกันเป็นเอ็นกองโก้ครับ <laughs> บุกต่อเนื่องครับตุลามจ่ายไม่ดีครับติด ที่กุนเด้แล้วจะให้ที่เดียบี้วิ่งไม่ได้ครับปาวา บอลเป็นของคุณจอมอีกครั้งหนึ่งครับเล่นสั้นๆสั้นๆนี่บอลเบาต้องระวังนะครับบอลมันไม่ถึงตัวเป้าหมายมันจะเบาเบามากเบาเป็นลูกเหล็กเลยนะครับ เอ็มบัปเป้ครับ จะโยกซ้ายโยกขวาจะเปิดต้องเปิดอ้าวไม่เปิดโอ้โห ไปได้ไงโอ้โห แหมใจคอพี่แก จะแหวกเป็นเลี้ยงเข้าประตูเลยนะ เอามาดูคุณมิวครับคุณมิวต่อมาทางซ้ายสวยๆนะครับมาแล้วมาแล้วดิพี่ไหลมาช่องนี้ครับบัปเป้ให้มาที่ช่วยไปนี่ช่วยไปนี่ปั๊มไปปั๊มไปอืมต้องไปเสียบ เกือบจะทะลุทะลวงไปได้นะครับไม่ได้คุณจอมสวนมาจะชิงไม่ได้ครับติดคุณเด้เหมือนกันโอ้โหเตะอีกแล้วก็กองเต้โอ้โหฟอร์มดีฟอร์มดีปั่นก้อยมาครับตุรามเบิ้ลมาทีนึงยังมีปาวาครับลงมาหุบมาช่วยนะครับแล้วสวนกลับทันทีช่องนี้ครับสวยๆครับช่วงนี้ให้มาที่เอ็มบัปเป้ แอมต้องงี้นะเอ็มบัปเป้ showtime <laughs> มันต้องให้ได้ยิงหน่อยนะครับเปิดตามล่ามานะครับโอ้ยดูครับวิ่งแซงมานะวิ่งตัดปาวามาแล้วก็ยิง เป็นไหมเมยองนะครับประตูฝั่งของคุณจอมนะครับ ปิดมุมไม่มิดนะฮะโดนยิงมุมแคบไปนะต้องชมชัวมินี่นะครับปั่นก้อยมาตรงนี้แล้วยิงตรงนี้เลยครับเสาแรกนี่เลยเสาใกล้ๆนี่เลยครับเอาละครับคุณมิวฮะกลับสู่เกมฮะตีเสมอได้แล้วนะครับจากคิเลียนเอ็มบัปเป้ นาทีที่สามสิบเจ็ด
Sigue el partido, el marcador está igualado.
ครับ เกมเปิดกันแล้วแบบนี้นะครับ ปลดล็อกกันไปคนละ
Sabíamos que podían empatar en cualquier momento y aquí nos lo demostraron.
หนึ่งประตูนะครับเพราะ ฉะนั้นโมเมนตัม กำลังใจก็ต้องกลับมาเต็มๆจังหวะของคุณจอมงัดไปแล้วโขกลูกนี้โอ้โหไม่ต้องรอนาน
¡Se eleva! ¡Qué golazo, madre mía!
เอ็มบัปเป้ ผมก็มีแต่คนละล่างกันนะครับนี่เป็นเอ็มบัปเป้คัดกัดเขียวนะครับ ดูว่าตวัดมาแล้วผ่านไปหมดเลยนะครับวิ่งหันหลังให้บอลนะฮะแนวรับของฝั่งคุณมิวนะครับแล้วเปิด
¡De Francia!
โอ้โหโขกแสกหน้าแสกตาวิทซองบ้าครับเซฟไม่ได้หม่งย้อนย้อนนิดนึงนะครับ
¡Van adelante de nuevo! Lo que acabamos de ver es un cabezazo genial.
ดูครับคนเปิดเป็น
Este es un ejemplo de buen cabezazo,
เอ็นคุณครูอีกแล้วครับดูครับ
buena reacción y envió la pelota hasta el fondo de la red.
เอ้ย เออเอ็นคุณครูถูกแล้วครับ <laughs> จะบอกว่าเอ็นคองโก้อีกแล้ว <laughs> โอ้ได้ตีเสมอ แป๊บเดียวเอาคุณมิวโดนโดนยิงหนีไป
Esto es justo lo que esperábamos.
อีกแล้วครับสองหนึ่งนะครับ
Cada vez que lo exigen, cada vez que responde, el equipo lo necesita y ahí aparece.
เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้าย ของครึ่งแรกครับบอลเป็นของคุณมิวครับออกมาทางซ้ายครับลูกาดิน
Y es exactamente lo que ha hecho.
เบิ้ลยาวไม่ถึงเอ็ มบัปเป้ครับ
Lo busca de esta manera, qué falta de comunicación.
บอลมันไกลไปหน่อย โดนดักได้ครับบอลของคุณจอม
La oportunidad la tuvieron, pero el jugador no pudo llegar a esa pelota.
มาเพนี้ได้หรือ เปล่ายังไงครับปั๊บโอ้โหช่องมีครับแต่ เลือกทางซ้ายครับโอริเซ่
Si quieres jugar en medio campo, los pases tienen que ser mucho más precisos.
โอริเซ่ดีด คืนมาที่บัปเป้ม้วนมาบัปเป้ม้วนซ้ายม้วนขวาม้วนซ้ายม้วนหลังสิลูกม้วนเยอะไปหน่อยครับหาตัว
Salen de contragolpe.
หาเหลี่ยมพลิกไม่ได้นะครับแล้วโดนคุณมิวส่วน ทันทีครับเบิ้ลไปอุ้ยจับยาวครับกิสมัน
Aquí llega Griezmann.
เป็นใครก็หงุดหงิดนะครับจังหวะบอลจับ
Kanté.
ยาว
Two added minutes has been indicated.
เพสุดท้ายเป็นของใครครับจิ้ม มาได้สวยครับซาลิบาแต่ว่าเสียจังหวะไปแล้วโดนจิ้มคืนบอล
Toca y toca el equipo, qué bárbaro.
ที่
Se mueve bastante rápido.
โอริเซ่ครับเพสุดท้ายเป็นของคุณจอมแล้วแปลกแหวกไปแล้วแล้วเปิดอ้าวยังไม่เปิด
Demasiado para el defensor.
fake shot โอ้โหหลอกคนพากย์ด้วยเนี่ย <laughs> มี fake ยังไม่เป่าครับอาจารย์ยังไม่ เป่า
La tiene en el centro, puede venir el gol.
ทด สองนาทีตอนนี้รอไปสามปีแล้วครับผมยังไม่เปิดด้วยนะล็อกไปล็อกมา
Esto se llama magia, señores.
สามปีผ่านไปวนกลับมาที่ กองเต้กองเต้ไม่ยิงด้วยให้แอนคุณครูฮะเลี้ยงเข้าประตูไปเลยพี่น้องเอ๋ยโอ้โห
¡Ojo que puede disparar! ¡Gol! La metieron, sube el tanto, el marcador, el estadio se cae.
เอาจนได้แหละครับสามประตูต่อหนึ่งฮะ โอ้ดูฮะอาจารย์ก็ไม่เป่านะเพราะบอลมันอยู่ในแนวรุกตรงนี้นะครับจนกว่าบอลจะออกไปนอก
Metieron otro en cuestión de minutos.
เขตอันตรายนะครับผม
Una definición inteligente y de aptitud corporal.
มียึกมียักมีบอลติด เท้าติดอนาล็อก fake shot จะเปิดก็ไม่
Simplemente entendió lo que tenía que hacer y lo ejecutó de una manera sublime.
เปิด วนกลับไปกลับมา แล้วจ่ายให้เอ็นคุณครูครับ
Si le das a cualquier futbolista, por más bueno o malo que sea, tanto espacio y tiempo en el área,
นี่ฮะ โยกหลบกอง เต้มาได้แล้ว slipping shot ครับยิงแบบ
te termina liquidando.
หลับๆนะครับ คุณมีบอกอาจารย์ไม่เป่าทีวะ โอ้บอลมันยังอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่ายังสกัดไม่ได้ก็ไม่เป่านี่มาเป่าเป่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยน่าจะไม่ต้องเปลืองแรงให้มายืนประจำตำแหน่งนะ
¡Nada más! ¡Al descanso, ha dicho el árbitro!
โอ้สามประตูต่อหนึ่งครับเหมือนจะจบสองหนึ่งเนี่ยจบสามหนึ่งนะครับครึ่งแรก
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the regional police department.
เปอร์เซ็นต์ของ บอลมากกว่า นะครับคุณจอมีโอกาสยิงมากกว่าและที่สำคัญ เนี่ยได้ไป สามป ระตูนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วเปลี่ยนแผนนะฮะเปลี่ยนแผนนี่คือ บางทีมันไม่ใช่แค่การแก้เกมนะครับเพราะว่าสถานการณ์คือนำอยู่แบบนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแผนเพื่อเพื่อให้ฝั่งคู่แข่งเนี่ยจับทางไม่ได้นะครับคือถ้าใช้แผนเดิมเนี่ยอาจจะจับทางได้ว่าเออต้องเล่นแบบไหนแล้วนะทำแบบไหนต้องแก้ไขแบบไหนถ้าแบบนี้แก้ทาง
Substitution in progress.
ก็ต้องก็ต้องคิดใหม่นะถ้าเปลี่ยนแผนฝั่งคู่แข่งก็ต้องเข้าทำใหม่นะครับถ้าถ้า ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ
Empiezan los últimos cuarenta y cinco minutos de juego.
เอามาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ มีคิงซิโคมันลงมานะครับเดีย
Antes de agobiarse por volver a conectar con el partido, deben evitar un resbalón y que no les metan otro gol, porque entonces sí ya sería definitivo.
บี้ออกไปนะครับ ฝั่งของคุณมิว นะครับ ดูจังหวะคุณ มิวครับบัปเป้ โยกสวยๆเอ้าบอลหลุด เท้าครับ วอเมกาโนจ่ายยาวๆครับเอ็นคุณคูให้มาที่ตุลามตุลามม้วนโยกไม่ได้ครับ ติดคุณ เด้
La defensa es persistente de hombre a hombre y así tenía que ser.
เอ็นคุณ คู จังหวะโยกครับจ่าย เลียดๆแรงๆ
Muchísima gente adentro del área, realmente imposible poder definir con tiempo y espacio.
มาที่โอลิเซ่ให้บัปเป้เบิ้ลต่อทัน ที จังจับจังหวะได้ดีครับคุณมิวดักทางได้จะจ่ายขึ้นหน้าไม่ได้ครับโดนดักซะก่อน
Y lo vio venir. Qué buena coordinación.
บอลที่โอลิเซ่ไหลมาตรงนี้ยังมีปาวาดักได้ สวยครับ
Apunta el pase hacia adelante.
หวดไปข้างหน้าก่อนเบิ้ลจังหวะเดียวแม่นสวยครับมาที่โคมันตวัดต่อครับลูกา
Mbappé.
ดินเติมขึ้นมาครับแบ็กซ้ายให้มาที่บัปเป้บัปเป้แล้วมันทัสโดนกระแทกจากด้านหลังนิดนึงนะครับเสียจังหวะไป
Un pase bien clavado. Mbappé. ¡Viene el impacto! Pelotazo largo de despeje y todos tranquilos.
อาจารย์ไม่ว่าอะไรด้วยแต่บอลของคุณจอมครับได้บุกต่อเนื่องแล้ว
Milagrosamente le llega
หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าครับประกบแซนด์วิชซะเลยซ้ายขวา
Está habilitado. Caray, qué bronquitas traen.
เลย ไปไม่ ได้ครับหมดแรงขาวิ่งก่อนนะครับ
Es bueno que aprovechara la oportunidad de correr hacia la defensa cuando se le presentó.
เอ้าโดนดัก แบบนี้ครับแบ็กจ่ายพลาดแบบนี้งานมาที่ทอง
Estoy seguro de que esto no lo intimidará.
กลางนะดักกลับคืนมาได้ครับโคมันให้มาที่บัปเป้ไม่ถึงนะอุปาเมกาโนเอ้าฉลับเอ้ากลายเป็นเข้าทางคุณมิวครับไหล
Bien jugado, bien anticipado.
มาช่องนี้ครับเอบัปเป้บัปเป้กระชาก
Linda pelota, que bien lo vio.
เอ้าเอ้าส้มหล่นเอ้าชนเสา
¡Impacto el balón!
เอ้าเปิดเข้ามาแล้วบอลโอ้โหฉลับ
¡Le acaba de pegar al poste!
เข้ามือไหมเมยอง
Han variado su juego de forma sumamente agradable, por izquierda, por derecha y también han entrado por la mitad.
โอ้เกือบจะได้แต่ไม่ได้ครับ คุณมิวลูก ตกใจไปหน่อยนี่นี่นี่เอาก้นกระแทกไปสวย <laughs> ปาวา จังหวะเข้าบอลเอาก้นกระแทกครับกิสมันไปที่กองเต้ให้ที่โคมัน
Griezmann. Y va para adelante.
เบิร์นต่ออีกทีนึงครับลูกาดินดีนเปิดได้ป่ะไม่ได้ครับปาวาบอกไวไปน้องเอ๋ย
La juega hacia el extremo. El movimiento es bueno. Diñé llevaba buen impulso, pero no resultó al final de cuentas.
ยังได้อยู่ที่เอ็นคุณคู นี่โอ้ย เอ็นคุณคู พวกตัวที่คลองบอลคล่องๆได้บอลนี้คุณ จอมนิ้วจะ
No, no va a llegar esa bola.
พันเลยนะโยกไปโยก มา
Y le marcan el fuera de lugar.
เล่นท่า และจ่ายลูกนี้ล้ำหน้าครับ จังหวะกองหลังวิ่งหนุนขึ้นพอดีนะฮะ เล่นจังหวะเหลี่ยมด้วยความมั่นใจเลยนะครับคุณจอมแมตช์นี้ แต่จังหวะ ของคุณมิวก็มีให้สวนนะครับก็ มีอีกประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับเบิร์น มาสวยๆนะมันทันแล้วยิงลูกนี้ <laughs> อ้าวได้คืนมาอีกหนึ่งลูกครับคิเลียนเอ็มบัปเป้คุ้มค่าแล้วล่ะนะ
¡Atención con Mbappé! ¡Golazo! ¡De Mbappé!
ยิงสองลูกครับโชว์ไทม์ตัวครับเบิร์นไปเบิร์น double touch แล้วยิงนี่ ครับนี่เลย
Esto se va a poner muy bueno.
ครับ skill ทำงาน
Hay un gol de distancia.
เลยหรือเปล่า phenomenal finishing นะครับยิง แบบเสียหลักเสียเหลี่ยมก็ยิงยิงไปเถอะกดกดยิงยิงไปเถอะ
Otro momento de magia. Uno verdaderamente alucinante.
เดี๋ยวเป้าหมายมันทำงานเองครับ
Bueno,
ดูจับบอลแล้วเหลี่ยม
qué gran temple por parte de él. No sé,
ขันข้าง เข้าหาประตูนะครับยิง
la mayoría lo habría arruinado, pero él no, por eso tiene esa reputación.
เด็ด ขาดครับอ้าว ความหวังมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สอง ประตูต่อ
Ya lleva dos goles y puede que aún caigan más.
สามครับ เหลืออีกหนึ่งลูกครับคือถ้าผ่านคุณจอมไปได้เนี่ยคิดใน แง่ที่ว่ากำลังใจ
Sacan del medio, tan solo un gol los separa.
ก็ต้องมาเต็มๆแล้วครับใช่ปะ
Están muy cerca de empatar el partido.
เออแล้วเจอใครก็ได้อะเจอใครก็ได้ในนัดชิงอะใช่ปะโอ้โหแล้วคุณจอม
¿Podrán lograrlo? Una intercepción importante.
เตะทิ้งไปก่อนเขียวโอ้โหนี่มายิงสักที ส่งไปส่งมาเหลี่ยม ต้องเคลียร์ไปก่อนครับกองหลังของคุณมิวครับ
Tendrán tiro de esquina, será el primero del partido.
เป็นลูกเตะมุม ฝั่งของฝรั่งเศสคุณจอมที่เอ็นคุณครูเอ๊ะจะกดหยุดเกมกันไหมฮะเหลือประมาณ ยี่สิบนาทีไม่หยุดครับเล่นต่อไปครับโอลิเซ่
Se jugó en corto. Va cruzado hacia el centro.
เปิดเข้าไปโอ้ยไม่เคลียร์ครับคุณเด้กลายเป็น บอลเข้าทางคุณจอมครับย้อนมาอ้าวโดนดักแล้วครับได้สวนหรือเปล่าโอ้โหจะได้หลุดเหมือนกันนะโคมันจ่ายลูกนี้ไม่ได้ครับฉลับบอลยังเข้าทางคุณจอมครับมาที่โอลิเซ่โอลิเซ่โยกผ่านปาวาได้ไหมไม่ได้
Recibe el pase en zona de peligro. Busca opciones. ¿Quién se desmarca? No,
เอาเอาโดนโยกกลับโดนดึงกลับแล้วครับเปิด
no podrá sacarle la vuelta a su oponente.
เข้าไปแล้วโฉบมาโตมงตั้งไป
Va cruzado al medio.
มีมงย้อนตั้งด้วยเอาละครับฝั่งของคุณมิวจะ
Intenta despejar.
ได้สวน
Mamita querida, qué bien la jugó.
ก็ไม่ได้ครับแม่คุณจอม
No puedes molestarte con él
ก็รอดักอยู่แล้วนะครับ
cuando se encuentra de espaldas a la portería.
บอล อยู่ที่ตุลาม ตุลามคุณพ่อดูอยู่คุณตุลามเมอหาคุณพ่อเฉยแล้วโอ้โห แม่เล่นบอลสมาธิ หน่อยครับอย่าเมอ
Parece una jugada de peligro. Mbappé. Y salió el balón.
อ้าว บอลออกสนามไปนะครับเป็นใครออกเนี่ย ฝั่งของคุณจอมจะได้ทุ่มนะครับ เอาละครับได้เวลาเป็นสมควรนะครับถึงเวลาที่ต้องกดหยุดเกมปรับแผนเปลี่ยนตัวสำรองตัวสดๆลงมานะฮะ บัปเป้โชว์ไอ้บัปเป้โชว์ไทม์ออกไปนั่งข้างสนามแล้วครับ แหม อ่ะอย่างน้อยๆก็มีตัวทีเด็ดมีตัว super sub ลงมานะครับเดี๋ยวดูว่า จะได้ผลหรือไม่นะครับคุณจอมยังใช้แผนเดิมนะฮะ น่าแปลกนะครับคุณมิวเนี่ยแก้แก้แผนไปแล้วรอบหนึ่งตอนพักครึ่งนะครับ แต่ส่องตรงนี้คุณจอมยังใช้แผนเดิมอยู่นะฮะเอาละครับ มีเวลาอีก ประมาณสักสิบกว่านาทีในในสนามนะครับในเกมนะครับคุณมิวที่จะตามตีเสมอหนึ่งลูกนะครับสิบห้านาทีครับ ลูกทุ่มของคุณจอมครับโอ้ยนั่น ไม่ใช่เมเมดโชนะครับเนี่ย
Ahí está para interceptar ese saque.
เอ็มจุดโชเนี่ยไม่ใช่เมเมดโชนะ เนี่ยฮะโมฮัมเหม็ดอาลีโชนะฮะไม่ใช่เมเมดโช
Quiere superar a la defensa. Griezmann.
อันนั้นเยอรมันว่าอ่ามาที่
La tiene y se abre un espacio.
โมฮัมเหม็ดอาลีโชครับโช โชจริงๆอะลงมาโชจริงๆครับดีดลูกนี้แล้วกองเต้โชยันมาแล้วโชมายิงแล้วใช่แต่โอ้โห
Es una gran oportunidad. ¡Qué buen balón! Qué descuido tan grosero puede costarles el partido.
มาโชกับแตวครับลงมา เราไหลยาวๆมาที่แตวฝั่งนี้ก็มีเบเยแดเย
Está bien ubicado, sabe que tiene oportunidad.
แดให้ที่แตวโดนดักซะก่อน
Se apresura para alejar el balón.
เอาละครับ เอาละครับช่วงท้ายเกมสิบนาทีสุดท้ายครับมาที่โชโชมาขอโชว์หน่อยโชโยกหน่อยโชโยกไม่ได้ครับ โชมากไปหน่อย
Una jugada habilidosa, rápida y hasta escurridiza, pero la defensa encontró, por supuesto, la respuesta para resolver la situación.
บอลเป็นของคุณมิวครับ อัตลี่ครับอัต ลี่ยาซินอัตลี่เลยครับไหลมายาวๆครับเบเยแดเบิ้ลคืนมาที่เดมเบเล่เดมเบเล่โยกหยุดไม่ได้ครับ หยุดและดูดบอลไม่
Camavinga gana el mano a mano en esta ocasión.
อยู่ครับกามาวิงก้าบอลไปแล้วจี้ไปเองเลยครับไปเองไปไม่ได้รอจังหวะไหลช่องนี้โดนดักซะก่อน
Se anticipa a la perfección para cortar el avance.
แล้วบอลออกข้างเป็นลูกทุ่มของคุณจอมไปเหลือห้านาทีเท่านั้นครับ
Llegó sin mayor problema.
กับหนึ่งประตูที่ตามหลังอยู่กับคุณมิว รับสองขีดบุกหนึ่งขีดครับ
A ver si la puede controlar.
วารานงัดไปข้างหน้าโดนดักเอาเลยครับบอลเป็นของคุณมิวไหลยาวๆเอาเลยครับ มาซิสเตลโยกไม่ยิงแล้วครับ
Puede disparar, atención. Pavard hace parecer que todo es muy fácil.
จะให้ที่ โคมันวิ่งโฉบมาไม่ได้ครับต้องเคลียร์มาก่อนครับคุณจอมเอาแล้วครับโดนบุกโดนบี้ช่วง late game ช่วงท้ายเกมเอายังไงดีเลยครับเอายังไงดีเลยครับแมนเยเต้โอ้
Coman. ¡Ojo!
ติด เซฟของไม้เมยองครับ
Ahí está el arquero. Sí, lo hizo bien, leyó bien el disparo y lo resolvió mejor.
โอ้โอกาสทอง ของ วิสลามเบนเยดแดครับดูครับ ดูว่าเหลี่ยมนี้เข้าแล้วจับแล้วยิงเลยนะครับไม่มีเลี้ยงไม่มีแต่งนะครับ แต่ก็ยังได้เตะมุมครับ
Oportunidad perfecta para mandar a todos adelante.
ทีเด็ด ลูกเตะมุมหรือเปล่าฮะ โอ้เหลี่ยมนี้ต้องเท้าขวาเท้าขวาเท้าขวา เออ โอ้แต่ว่ายังไม่ทดเจ็บนี่สองขีดประตูก็ยังไม่มานะครับ ใช้กลยุทธ์ การเตะลูกเตะมุมครับเดมเบเล่เปิดไปแล้วโอ้ยไม่ขึ้นครับยังได้กับบอลสองครับคอมันให้จิ้มไปแล้วเอา โอ้โหเดินจิ้มเอาบอลกระชอก
Ese tiene que estar muy atento.
นอนเลยอะไม้มายองต้องนอนยาวๆนะชีวิตจริงต้องนอนยาวๆด้วยนะครับช็อตนี้เนี่ย เตะออกไปข้างหน้ามีใครหรือเปล่าบอล เก็บได้หรือเปล่าครับคุณมิวคุณมิ
Hay un corte de jugada espectacular.
วได้อีกหนึ่งเพย์หรือเปล่าโอ้ยเหลี่ยมไม่ดีเอาละกองแต้ไปเอามาขอแถมอีกหนึ่งลูกมาเด้อแตวให้
Ya se les venía la noche.
ที่โชว์โชว์เขาจะโชว์ได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วครับโชว์แบบผมลงมาโชว์อย่างเดียวผมไม่ยิง
Irá por buscando algún compañero. Es todo. Los técnicos se dan la mano al llegar al pitazo final.
<laughs> จบไปครับเก้าสิบนาทีครับก็เกือบจะ กลับมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับคุณมิวนะฮะ
Francia jugó un gran partido, impredecible en muchos sentidos, pero al final se quedaron cortos.
โดย เฉพาะจังหวะ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก่อนหมด
Fue un esfuerzo no recompensado porque al final cayeron por la mínima diferencia.
เวลานะฮะก็ มี คุกคิกคุกคิกอยู่หน้า ประตูนะ ครับผมแต่ก็จบไปที่
No
สามประตูต่อสองนะครับคุณจอมมีโอกาสยิงไปแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะแต่ได้ประตูคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็เป็นฝั่งของคุณจอมนะครับแชมป์สิบหกสมัยนะครับผ่านเข้าไป รอผู้ชิงชนะเลิศสายบนนะครับลุ้นแชมป์สมัยที่สิบเจ็ดนะฮะส่วนคุณมิวนะครับสำหรับซีซั่นนี้ก็หยุดอยู่ที่รอบรองชนะเลิศนะครับแต่ผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากที่มันผ่านมานะครับเดี๋ยวรอผู้ชนะสายบนนะครับสายบนเนี่ยยังแข่งอยู่ที่รอบแปดทีมสุดท้ายอยู่เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ